คลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่หุงข้าวเอาไว้แล้ว ข้าวมักจะบูดบ่อยๆนะคะ เรามามีวิธีแก้กันนะคะ ล้างหม้อให้สะอาดนะคะเพื่อนๆ และเราก็นำเกลือมีประโยชน์นะคะ ลงไปค่ะ 1 ช้อน 2 ช้อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำทั้งหมด 2 แก้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเรา ข้าวเสียบ่อยมากเลยนะคะ ข้าวบูดอะค่ะ สปอร์มันก็ยังอยู่ เราล้างเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ยังคงเสียอยู่ เพราะสปอร์มันอยู่ในหม้อข้าวนะคะ เราก็คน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 ค่ะ เนี่ยค่ะ คนเกลือนะคะ ให้ละลายเข้ากันเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ค่ะ เราก็ต้องนำหม้อข้าวเนี่ย ไปเสียบปลั๊กไฟนะคะเพื่อนๆ ทำเหมือนกับหุงนะคะ แต่เราไม่ได้หุงนะคะเพื่อนๆ เราก็เตรียมตัว ขออภัยนะคะที่เสียงดัง เสียบปลั๊กไฟไว้ แล้วก็ปล่อยให้เดือดสัก 15 นาทีนะคะเพื่อนๆ พอครบ 15 นาทีแล้ว เราก็เปิดฝาออก แล้วก็นำหม้อข้าวของเราเนี่ยค่ะ ไปล้างปกติ ล้างให้สะอาดปกตินะคะ เพื่อที่ลดความเค็มออกไป แล้วเราก็หุงข้าวได้ค่ะ หุงข้าวตามปกติคราวนี้ก็จะไม่บูดแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ใครชอบคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อเรานำน้ำกับเกลือลงครบ 15 นาทีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ และเราก็ถอดปลั๊กได้เลยนะคะ และนำไปล้างให้สะอาดค่ะ เป็นการฆ่าเชื้อสปอร์นะคะ ต่อไปข้าวของเราก็จะไม่บูดไม่เสียแล้วค่ะ